มีปัญหากันแล้วก็นิ่งเงียบกันไป อยากจะรู้ว่าเขาจะกลับมาปรับความเข้าใจกับเราหรือไม่ หรือว่าการนิ่งเงียบของเขาเนี่ยคือการที่เขาตัดจบเลิกลากับเราแล้วจริงๆ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งคำถามนะคะที่ถูกถามเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะ โอเคค่ะ ใครที่เจอปัญหานี้ลองมาฟังคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ ให้คุณนึกถึงหน้าเขาแล้วก็ชื่อของเขา และขอให้ไพ่ช่วยตอบทีว่า การที่เรากับเขามีประเด็นปัญหากัน แล้วก็นิ่งเงียบกันไป เขาจะกลับมาปรับความเข้าใจกับเราใช่หรือไม่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ ไพ่9เหรียญนะคะ The Moon แล้วก็โอ้ Queen of Pentacles นะคะ จากพลังงานของไพ่นะคะ หลังจากที่คุณกับเขามีประเด็นกันนะ แล้วเขาก็นิ่งเงียบไป ไม่ได้กลับมาคุย น่าเชื่อว่าช่วงแรกอะของการนิ่งเงียบอะเขารู้สึกมีความสุข เขารู้สึกว่าเขาเป็นอิสระ เขารู้สึกสบายใจมากๆนะ ได้ไปใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการ เขาจะทำอะไรก็ได้ เขาจะไปไหนมาไหนก็ได้ เขารู้สึกว่าการที่เขาได้เว้นระยะห่างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเลิกลาแล้วกลับไปโสด หรือแค่การนิ่งเงียบ เขาได้ใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการน่ะ จะคุยกับใครก็ได้ จะไปไหนมาไหนก็ได้ หรือจะอยากใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครก็ได้ มีพลังงานของความสุข ความอิสระ นี่คือในช่วงแรกนะคะ แต่พอเขาเต็มที่กับความอิสระในสักระยะหนึ่ง มันจะเกิดความคิดถึง คือมันมีความสุขอยู่แค่ช่วงแรกอะ ณชาให้ในช่วง 9 วันแรกนะคะ หรือ 9 สัปดาห์แรกนะ พอผ่านช่วงนั้นไปแล้ว เขาจะเริ่มรู้สึกว่า ได้ใช้อิสระไปจนเต็มที่แล้ว ตอนนี้เริ่มอยู่ในโหมดของความเหงา เริ่มอยู่ในโหมดของความคิดถึง และเขาจะเริ่มนึกถึงบรรยากาศที่เคยมีคุณอยู่ข้างๆนะคะ ทีนี้ก็จะเกิดมีการแบบเข้ามาส่องนะคะ ช่วงที่เขาจะคิดถึงคุณมากๆ ก็คือเขาต้องไปได้ใช้อิสระของเขาจนเต็มที่ก่อนนะคะ แล้วพอตกกลางคืนหรือช่วงที่เขาอยู่กับตัวเองอะ เขาจะเริ่มเหงาเริ่มคิดถึง ท้ายที่สุดแล้วมองว่าเขาจะคิดได้ แต่กว่าเขาจะคิดได้มันจะช้านะคะ เพราะไพ่ใบนี้เห็นไหมคะ มันมีในเรื่องของการกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน คนคนนี้เขาจะต้องไปเผชิญกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก่อน ไปเต็มที่กับชีวิตนะคะ ไปใช้อิสระจนคุ้ม หรือบางทีเขาอาจจะต้องไปเจอเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาฮีลใจเขา และเวลาที่เขาต้องการใครในการฮีลใจก็ยังคงเป็นคุณที่เขารู้สึกว่าเป็นเซฟโซน เป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขาปลอดภัยที่สุด มองว่าในความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจ แต่ว่าอาจจะต้องรอนานหน่อย เพราะรอบนี้เขาต้องการที่จะไปใช้ชีวิตแบบอิสระ จนเต็มที่กว่าเขาจะคิดได้กว่าเขาจะกลับมา ขอดูซิท้ายที่สุดแล้วเขาจะกลับมาเคลียร์ใจกับเราใช่หรือไม่ 5 ดาบ Three of Pentacles Page of Swords แน่นอนค่ะ เขาเป็นคนอีโก้นะ เป็นคนที่มีทิฐิอีโก้ การที่จะต้องง้อใครก่อนมันเป็นเรื่องยาก แต่สิ่งที่เห็นตอนนี้ก็คือมันจะมีการกลับมาติดต่อพูดคุยกัน กลับมาสานต่อในโปรเจกต์ที่เคยทำร่วมกันไว้ คือบางกรณีนะมันจะเป็นอย่างนี้ มันมีงานที่ต้องทำร่วมกัน ก็ต้องกลับมาคุย กลับมาเคลียร์ให้จบ หรือมันมีในเรื่องของธุรกิจธุรกรรมเรื่องการเงินก็ได้ มันเห็นมีการกลับมาคุยกัน แต่มันเป็นงานหรือมันเป็นเรื่องเงิน หรือมันเป็นโปรเจกต์โครงการอะไรบางอย่างนะคะ หรือถ้ากรณีที่คุณบอกว่าไม่มีอะไรร่วมกันเลยค่ะหมอณชา มันเป็นไม่มีสิ่งเชื่อมโยง ก็จะมีคนกลางที่ทำให้คุณทั้งคู่ได้มาคุยกันนะ อย่างบางทีเพื่อนคนใดคนหนึ่งอาจจะชวนไปงานแต่งแล้วก็ไปเจอกันในงานแต่งของเพื่อน หรือบางทีเพื่อนอาจจะมาไหว้วานนะ ให้ไปทำอะไรให้ มันจะเกิดจากบุคคลคนหนึ่งมาเชื่อมโยงทำให้พวกคุณได้กลับมาคุยกัน หรืออีกกรณีที่3 ความอีโก้ของเขาจะทักมาง้อคุณเฉยๆเนี่ยก็กลัวเสียฟอร์มนะ เขาก็เลยจะหาเรื่องอะไรบางอย่างให้มันเป็น topic ให้มันดูซีเรียสซีเรียสน่ะ เข้ามาพูดคุยกับคุณ การที่เขาทักมาไม่ว่าเขาจะทักมาด้วยประเด็นใดก็ตาม ณชามองว่าการทักของเขามันคือจุดเริ่มต้นของการที่เขาอยากจะกลับมาพูดคุย อยากจะกลับมาเคลียร์ใจ เพราะฉะนั้นปัญหาที่มันคาราคาซังอยู่ที่ทะเลาะกันไปหรือเงียบกันไป จะมีการกลับมาพูดคุย จะมีการกลับมาปรับความเข้าใจ เพราะจริงๆแล้วลึกๆของเขาเขาก็ยังอยากที่จะไปต่อกับคุณ เพียงแต่ว่าความที่เขาเป็นคนอีโก้ ความเป็นคนที่มีความดื้อๆนะคะ มั่นใจในตัวเอง อาจจะเหมือนอยากกลับมาแต่ว่ามันลดทิฐิเข้ามาง้อยาก แต่เห็นไหมคะเนี่ย ความสัมพันธ์นี้เขาจะมีการกลับมาขอโอกาสคุณ เพราะคุณก็ยังคงเป็น safe zone เป็นที่ที่ปลอดภัย เป็นคนที่เขาไว้ใจ แล้วก็เป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกอบอุ่นใจมากที่สุด โดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ